โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ นี่คือโปรเจกต์พิเศษนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นออนไลน์เนี่ยสามารถเข้ามาแจมกันได้นะครับ ในตอนนี้ซึ่งผมเปิดไว้ที่ สิบหก คนก่อนนะครับ เพราะว่าค่าเซิร์ฟเวอร์มันก็มีราคานะ เออถ้าเกิดว่ามีคนเล่นเยอะจริงเดี๋ยวผมจะขยายอนาคตแล้วก็แล้วกันว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนี่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ตอนนี้ลื่นไหล ใช้คอยาวนี่ตีไม่มี lag แต่ว่าอันนี้อยู่ที่เครื่องด้วยนะ <laughs> ของพี่แรมหกสิบสี่นะครับใครมา lag ต้องขออภัย แต่ผมว่าน่าจะเอาอยู่เดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้รอต้อนรับเลยนะเป็นเซิร์ฟ พี วี พี แต่อย่ามาตีบ้านพี่นะพี่เป็นแอดมินนะครับแต่ถ้าอยากจะมาตีก็ได้ได้หมด แต่ว่าถ้าพี่ตีคืนอย่าร้องแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวพี่เอา Nova Destroyer ไปถล่มเละแน่ ตอนนี้เคลียร์ก่อนเดี๋ยวจะสร้างบ้านตรงนี้เหมือนเดิม นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษ อ่าเตรียมการบ้านไว้ให้พร้อม เวลามีคนเข้ามาเที่ยวจะได้เออเฮ้ยบ้านสวยว่ะเข้ามาเที่ยวได้นะแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งมากูเปิด barrier ไว้มีป้อมปืนมาตายหมดนะเว้ยจะบอกให้ เอาล่ะเก็บของก่อน กวาดตรงนี้กวาดยากกวาดไม่ค่อยหมดเดี๋ยวเราจะลง Foundation นะเป็น Foundation Tech อ่ะ เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป มันน่าจะเอาได้ไม่หมดไหมคอยาวตัวนี้แต่ไม่มี lag เลยนะดูดิเออฟาดแบบสบายๆครับชิวๆมาก เรียบร้อยเหมือนผมจะลืมเพิ่ม mod ตัวหนึ่งว่ะ Speed Costume แต่ Speed Costume ไม่ต้องละมั้งเดี๋ยวแม่งขาดสมดุลแล้วเซิร์ฟเวอร์พังเพราะว่าเวลาทุกคนใส่ห้าร้อยหมดนี่กูว่าโหลดกันไม่ทันแน่เออเอาแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรรู้สึกว่านกก็น่าจะเพิ่ม speed ได้แต่ตอนนี้เราเติม speed ไปก่อน เอออัพเองไปเลยนะ ค่าพลังก็พี่ปรับมาแบบมันๆเว้ย เออ ถามว่าเยอะไหมก็พอได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเวอร์เหมือนเซิร์ฟหลักอ่ะก็ประมาณนี้แหละเวลาไปสู้กับตัวพวก bot จะได้พอสู้ได้ เอาละเดี๋ยวเราจะจอดบอนโก้ไว้ตรงนี้ก่อนผมจะได้สร้างบ้านต่อโอเค อุปกรณ์ในการสร้างเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เราต้องลง foundation ไปก่อน ความใหญ่นี่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ประมาณไหน เดี๋ยวลง foundation แป๊บ อ่ะลงไป high speed ตอนนี้ลงง่ายเว้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ลงยากเพราะว่ามันจะไม่ auto snap point ไงทำให้เราสร้างช้า เดี๋ยวจะสร้างบ้านนะครับในหนึ่ง part แบบติดจรวดคอยดู ดูเลยดูเลย อ่ะไป มีการวางทับซ้อนกันด้วยบ้างบางทีเว้ย แต่ตัวละครตอนนี้เราก็เคลื่อนไหวเร็วกว่าเดิม เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงไปไกลๆดิ <laughs> มาดูกูอีกโอ้โห คนจะสร้างบ้านประมาณว่าไม่เคยเห็นใครสร้างบ้านมาก่อนเลยในชีวิตก็เลยตามมาดูนะตามติดชีวิตมิยาบิกินติดตูดเลยเรียกได้ว่านะครับ โอเคผมจะลงยาวไปถึงเกือบเกือบหน้าหาดนู่นแหละ เดี๋ยวหน้าหาดผมก็จะมีสะพานที่จะเปิดปิดได้เว้ย ถ้าเกิดว่ามีใครมาเนี่ย ก็จะเปิดสะพานให้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้อนรับกูก็จะปิดสะพานนะ ไม่ให้เข้านะ อย่าโกรธกันนะ เป็นบางทีเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้นะครับ ผมก็เช่าเซิร์ฟไว้หนึ่งเดือน แต่ถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์เยอะนะครับ คลิป มียอดวิวสูงเนี่ย ผมจะเปิดเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขยายจำนวนคนที่เข้ามาเล่นด้วย สูงสุดคือ เจ็ดสิบ คนนั่นเองนะครับ แต่ว่า เจ็ดสิบ คนนี้ใช้เงินสูงมากต่อหนึ่งเดือน เป็นพันน่ะทุกคน ขนาดเซิร์ฟนี้นี่ก็โดนไปเกือบพันนะ แต่อนุหลายพันเลยแหละ ถ้า เจ็ดสิบ คนน่ะจำได้ว่ารู้สึกว่าจะเกิน หกสิบ ดอลลาร์นะ เออจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้พี่จ่ายไป ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับสำหรับเซิร์ฟ สิบหก คน ลง foundation ก่อน อ่ะ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เกือบถึงแล้ว เดี๋ยวเอามาเสมอนี่เลย แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะ พื้นค่อนข้างเรียบ ใครอยากจะไปอยู่พื้นที่ที่แบบ โซนที่น้องแป้งซีบิงสร้างไว้ก็ไปจองกันเอาเองแล้วกัน ตรงนั้นนะก็สวยงาม มีน้ำมีอะไรให้พร้อม ส่วนพี่จะเฝ้าเกาะตรงนี้คนเดียวนะครับ ราชาอาร์คต้องอยู่ในเกาะแห่งอาร์คเพียงหนึ่งเดียวเฮ้ย ไม่ยุ่งกับใครเว้ย ไม่รู้ตอนนี้มีคนเข้ามาบ้างหรือยังนี่ยังไม่ได้เช็คเลยนะ พี่ก็ลงโพสต์ในชุมชนไปแล้วนะ ใครจะเข้าก็เข้ามา ได้ สิบหก คนนะครับเซิร์ฟของเราช่วงแรก อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เหมือนจะขยายได้อีกสัก สองสามแถวนะด้านนี้ โอเค มันต้องเอาแบบเต็มพื้นที่เว้ย อ่ะ เดี๋ยวขยายด้านนี้ต่อก่อน คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยแหละ ดูแล้วน่าจะสร้างบ้านกันยาวๆ สำหรับสัตว์ที่จับได้เนี่ย ก็จะมีของ Official นะครับ กับ Primal Fear แล้วก็จะมีอนูนากิ แต่ว่าอนูนากิอาจจะไม่เกิด เดี๋ยวพี่อาจจะไปเสกปล่อยเอาไว้นะ ในบางอีเวนต์ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวลงนี่ก่อน เพราะว่าบางทีมันซ้อนกันมันจะไม่เกิด ตอนนี้อนูนากิมันก็เออเออไปแล้วด้วย ลงก่อน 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 ทำไมถอยหลังมันจะถอยแบบบินบิน เดี๋ยวจริงๆแล้วน่าจะลงมาวางพื้นน่าจะง่ายกว่าเว้ย เออ บินไวเกินไง <laughs> ลงยาก เออ ง่าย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  เอาตรงนี้อีกแล้ว มันจะชอบเว้นอันนี้ทุกทีนะ สังเกตไหม อ่ะ งั้นกูบินต่อเหมือนเดิม ถ้าไม่หายก็อย่างนี้แล้วกัน อ่านี่ถึงแล้ว เรียบร้อย เสร็จ มันจะมีวอลด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ได้วอลสูงๆ สามชั้นรู้สึกว่าวอลมันจะมีแบบสามชั้นนี่ อันนี้เป็นเหล็ก วอลเทคสามชั้นมีไหม อ๋อ นี่ไง ลาร์เทควอล เออ ได้อยู่นี่ เดี๋ยวลองดู ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ โล โอ้โห แต่ว่าเราปรับน้ำหนักในเซิร์ฟเราค่อนข้างนะครับ เยอะพอสมควร ถึงไหนเนี่ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวดูดิ เลยตรงนี้ป่ะ ถ้าเลยก็คือผ่านแล้ว เอาได้นี่ว่า นี่นี่นี่ เอา โอเคเลยก็มาต่อกันตรงนี้ เดี๋ยวข้างบนนี่ เดี๋ยวผมต้องวางอันเดียว เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะสูงเกินไปเว้ย อ่ะ โหบ้านผมนี่ใหญ่เลย เดี๋ยวน้องๆเข้ามานี่บ้านพี่อย่างใหญ่ เดี๋ยวพี่สร้างให้ดู ใครอยากจะเรียนแบบโครงสร้างในการสร้างของพี่นะ แบบแปลน เอาไปลองดูได้ วันนี้ก็ดูทั้งคลิปได้เลย สร้างกันเรื่อยๆไม่ตัดนะครับคลิปนี้ขี้เกียจตัด <laughs> ผมว่าลงด้านล่างก่อนดีไหมเอออย่างนี้ไวกว่าอีกเออ นี่ขนาดกูบินนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช้โหมดบินนี่จะสร้างช้าขนาดไหนต้องเอานกมานั่งบิน แต่ว่าถ้าเกิดมีกิฟฟินนี่กิฟฟินจะช่วยง่ายเลย แต่เซิร์ฟนี้รู้สึกว่ากิฟฟินจะไม่เกิดแต่เดี๋ยวจะมีอีเวนต์ให้จับสัตว์ที่มันไม่เกิดด้วย อ๋อนั่นแหละ แล้วก็จริงๆตรงนี้ก็น่าเคลียร์นะ เคลียร์แล้วก็ต่อฐานมานี่นะครับผมมีโอโซไหมในแบบนี้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอโซอ้าวมีอยู่เว้ย อ่ะใครอยากจะแบบ craft foundation ง่ายๆใช้โอโซได้อ่าวิธีการใช้ก็คือเราลงโต๊ะโอโซแล้วก็ใช้ไม้เดี๋ยวเอาไม้ในนี้เอาไม้เดี๋ยวบอลโต้มีแค่นี้เองเหรอวะเนี่ย โอ้ยงั้นไม่ได้ละงั้นวันนี้เอาชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะครับส่วนข้างบนนี่ค่อยว่ากันเพราะว่า น่าจะแต่งยากตรงนี้นี่วันนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราล้อมกำแพงก่อน เอากำแพงก่อนแล้วกัน อ่ะลงไปเลย ยิงยาวมาด้านนี้เลย วันนี้กำแพงกับประตูทางเข้าต้องเสร็จแค่นั้นพอ ส่วนข้างบนเดี๋ยวค่อยสร้าง เดี๋ยวไปหาลูกทีมมาช่วยสร้างดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมจะรับคนเข้าเผ่าผมเนี่ย น่าจะสักสองคนนะครับแล้วก็จะมีไอกติกกับพี่บีอาจจะมีมาแจมด้วย เอาละตรงนี้ปิดด้านนี้ก่อน หมดแล้วโอ้โหใช้ไวมากยี่สิบอัน เร็ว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  ลงไวลงไวลงไว อ่ะใกล้ถึงแล้วเรียบร้อยต่อชั้นที่สองเลยนะเพื่อความว่องไวนะครับ เราจะยาวไปทีละชั้นแล้วก็ค่อยๆวนไป โอ้โหมันไวมันไวจนจะนิดที่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆเคาะเออเออเอออย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ไปเออเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อชั้นต่อไป มาใช้กี่ชั้นน่าจะสามชั้น ดีนะมันมีวอลแบบนี้เมื่อก่อนอ่ะ มันยังไม่อัปเดตเราจะลงได้ทีละอันครับ ลงไปอ่าเรียบร้อยถ้าจะเอาให้เสมอกันนี้ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งโอ้โหสี่ชั้น กำแพงชั้นหนึ่งมันมีทั้งหมดห้าล็อกแล้วเราต้องลงสี่ชั้นคิดดู โอ้โหห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบล็อกเลยนะสำหรับวอลเรา ลงไปลงไป อ่าโอเคผมว่าผมจะจัดอีเวนต์อะไรรู้ไหม ผมอยากจะให้ คนดูอ่ะเข้ามาเล่นแล้วก็มาฟาร์มกันเว้ยฟาร์มให้โหดแล้วก็เดือนหนึ่งยกพวกตีกันครั้งหนึ่งแต่เราจะไม่ตีกันแบบเละเทะตุ้มเป๊ะนะเว้ยแต่ถ้าใครแค้นกันมึงจะล่อกันกูก็ไม่ว่าแต่อยากจะให้เป็นแบบยกเผ่าตีกันไปเลยช่วงประมาณสัก สิ้นเดือนปลายเดือนอะไรประมาณนี้น่าหนุกว่ะ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะดูก่อนว่ามีใครมาเล่นบ้าง เพราะว่าตอนนี้เกม ARK ก็ อาจจะมีความนิยมน้อยลงแล้วแหละ อ่ะขึ้นไปต่อวันนี้เอาให้เสร็จ นะครับเดี๋ยวจะได้ออกไปสำรวจดูว่ามีใครอยู่ในเซิร์ฟเราบ้าง ตอนนี้ขอสร้างอันนี้ก่อน โอเค ลงไปลงไปลงไป อ่าเรียบร้อยเท่ากันแล้วนี่ใหญ่โตมโหฬาร รับรองว่าเด็ดนะครับในนี้เนี่ยอลังการอย่างแน่นอน เดี๋ยวข้างในนี่จะตกแต่งยังไงเดี๋ยวต้องเป็นความลับนิดนึง เดี๋ยวนี้ต้องใช้ประตูใหญ่แล้วสองประตูเว้ย จะได้เดินเข้าได้สองทางสบายๆอ่าเรียบร้อยมันจะมี ไดโนเสาร์ gate ด้วยตัว gate ตัวนี้ป่ะที่เราต้องใช้ Behemoth gate เอออันนี้แหละ อันนี้เป็น gate Tek นะครับ แล้วก็ Behemoth Tek gate อ่าอันนี้เลยอันนี้เลย มันจะมี Tek gate ธรรมดากับ Behemoth ถ้าเป็น Behemoth เนี่ยมันจะใหญ่แต่ Tek gate เนี่ยมันจะเล็กนะต้องเลือกใช้ถูกด้วย เดี๋ยวดูก่อนลงยังไงได้บ้างอ๋อประมาณนี้เลยนี่อุ้ย นี่มันแทบจะเต็มเลยนะทุกคน แสดงว่าตัว wall เนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ด้านหน้านิดนึง เออน่าจะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวลองลงไปก่อนไม่รู้ได้หรือเปล่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าผมวาง ตัว wall เนี่ยพอดีเป๊ะน่าจะสวยมากตัว wall ตัวนี้เอามาด้วย อ่าลองดูได้ไหมเออเนี่ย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 แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วด้านนี้ได้ป่ะ อุ้ยด้านนี้ก็ได้นี่หว่า คือมันสามารถซ้อนกันได้พอดีเป๊ะเลยนี่ถ้าเกิดว่าผมขยับเอ่อตัว Behemoth gate สักนิดนึงเนี่ยจะแจ่มมากเลยนะ เออแต่อย่างนี้มันก็ได้แล้วแหละมันก็ดูไม่ออกหรอกอ่ะเอาแบบนี้นะขี้เกียจย้ายไม่ใช่อะไรเดี๋ยวย้ายแล้วแย่กว่าเดิมถ้าย้ายแล้วดีกว่าเดิมก็โอเคอยู่อ่ะทีนี้ลองดูหน้าประตูนี่ครับมันก็จะเปิดแบบ auto เว้ย เวลาเราเดินเข้าไปมันก็จะเปิดได้เนี่ยประมาณนี้ปับแม่เจ๋ง ส่วนด้านล่างนี้เราก็ใช้ ramp เป็น ramp แบบ Tek บ้านพี่ล้ำหน่อยเดี๋ยวลง ramp ก่อน ทางขึ้นตรงนี้เลยนะครับยาวมา ยาวมา ยาวมา เออตรงนี้ลงได้ไหมเนี่ยตรงนี้เหมือนจะติด อ่าด้านนี้ติดไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ก็ดูสวยแล้วโอเค หลังคายังไม่มีนะ <laughs> กันฝนไม่ได้โอ้เดี๋ยวลง ceiling ก่อนดิ ปิดช่องก่อนนะ ไม่ใช่ปิดช่อง ark นะปิดช่องหลังคา <laughs> เมื่อก่อนเคยทำคลิปอยู่หลายปีแล้วมีน้องๆแบบโอ้โหเศร้าใจร้องไห้เด็กที่บ้านร้องไห้เลยต้องรีบมาทำเฉลยเกือบไปแล้ว อ่ะลงก่อนลงก่อน high speed high speed ไปไปไป ไวนิดนึงวันนี้ ผมว่าไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแยกฐานเป็นสองส่วนดีกว่า ถ้าเอามันมาต่อกันแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย มันจะต้องวางรากฐานที่พื้นแบบค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไล่ step แล้วก็ตรงนี้อาจจะใช้เป็นที่จอดไดโนเสาร์ที่บิน เออ สวยแน่นอน รับรองว่าเด็ดนะครับ สวยแน่ๆ เดี๋ยวไอ้ตรงด้านหน้าตรงนี้มันจะมีหลายชั้นด้วย ไม่ใช่มีชั้นเดียว เพราะว่าบ้านเรานี่ สังเกตดูอะบ้านของพี่จะสูงมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผิด ตรงนี้ผิด เออ เอาให้มันได้ระดับ ทำแล้วทำให้ดี ทำให้ดี ทำให้ดี อ่ะ ลงไป ลงมั่วมาก เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ปวดกระบาล นี่ขนาดกูใช้ creative mode ยังสร้างนานเลย ถ้าเกิดว่าเราสร้างเองนี่ อยู่คนเดียวนะ ใช้เวลาหลายวันมากนะ กว่าจะฟาร์มขนาดนี้ได้เป็นปีอะ ถ้าเป็น Official Server เผลอๆ ต้องใช้กำลังคนมหาศาลเลยทีเดียว เอาละใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวตรงด้านหน้านี่ ต้องหาวิธีปิดรูก่อน เราต้องมี ceiling ก่อนถึงเราจะปิดรูได้โดยการใช้ wall นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มี ceiling เนี่ยจะปิด wall ไม่ได้ ลงไปลงไปลงไป ไปแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่มีทางขึ้นมาบนหลังคาที เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมทีหลัง ตอนนี้ยังคิดไอเดียอะไรไม่ค่อยออก เอาแค่นี้ไปก่อน แต่มันจะมีเอ่อตัวที่ มันเป็นช่องอ่ะที่จะเปิดให้ไดโนเสาร์นะครับ เข้าไปได้ก็มี เขาเรียกว่าอะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยนึกแล้วกัน อ๋อจริงๆแล้วข้างบนมันมีฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ต้องวางจากข้างล่างก็ได้ ถ้าเราใช้เป็นอันเดียวแบบนี้ เออ ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวตัว ceiling นั้นเราเอาออกได้ครับผม ลืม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 ไปนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเอา ceiling นี่ออกเลย ตัวนี้ไม่ต้องใช้หรอก demolish จัดไป หวังว่าคลิปนี้น่าจะดูกันแบบเพลินๆเว้ย เปลี่ยนบรรยากาศ ดูอะไรที่มันจริงจังนิดนึง คือถ้าเรามาสร้างบ้านโดยที่เราไม่ใช้ Creative Mode เนี่ย มันจะมีปัญหาคือมันน่าเบื่อ มันวิ่งไปวิ่งมาบ้านไม่เสร็จสักที ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือมันจะเป็นรูปเป็นร่างไว นี่แป๊บเดียวได้บ้านหลังใหญ่แล้วเห็นปะโอเคเรียบร้อย อ่า ทีนี้ step ต่อไปก็คือลงเทคนะครับประตู เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงเอาไอ้นี่ลงมาอีกได้ ตัว ramp ตัวเนี้ยถ้าเราลงตอนที่เรายังไม่วางมันจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราวางไปแล้วมันชอบมีปัญหาอยู่ อ่า ด้านนี้จะเป็นประตู เดี๋ยวประตูมาเลยประตูใหญ่ นี่ประตูใหญ่ตรงนี้เห็นเปล่ามันจะพอดีเป๊ะเลย อ่า อ๋อ แต่เดี๋ยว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 รู้แล้วทำแบบนี้ดีกว่า นี่อย่างนี้พอดีกว่านะครับ ดูเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาส่วนตัวนี้เอาออกได้ตัวแรมอ่าโอเค นี่ สวยเลยครับทีนี้แจ๋ว อ่าไม่มีปัญหาเดินเข้ามาอย่างนี้ โอเค ข้างบนนี่ติดไฟได้เลย เดี๋ยวติดไฟก่อน มันจะมี text light นะครับ text light นี่จะให้แสงสว่างได้ อ่าเอามาเลยแล้วก็ Tech Electricator นี่ไม่ใช้สร้างของเราต้องเอาเป็น Tech Generator เข้ามาเพื่อปล่อยพลังงานไฟฟ้านะตัวนี้หนึ่งตัว อ่าโอเคเดี๋ยวลง Generator ปล่อยพลังงานไฟฟ้าไปก่อน เอาไว้ริมๆนะเราสามารถขยาย Radius มันได้ เดี๋ยวตอนนี้มันขยายไม่ได้ใช้พลังงานคือ Element อ่ะก็เปิดเครื่องก่อน แล้วก็ปรับ Radius ได้นี่ Pulse Generator เปิดแล้ว Show Range Range ประมาณไหน ตอนนี้ค่อนข้างเล็กใช่ไหมเราก็เติม Range มันไปได้นะครับคูณสิบ คูณสิบไปไหนโอ้โหยาวเลยแต่มันจะกินแบตเตอรี่นิดนึงนะถ้าเราตั้งคูณสิบแบบพี่อ่า แต่มันจะให้พลังงานได้ทั่วถึงไม่งั้นนั่นจะขึ้นไม่ถึงเว้ย ทีนี้ก็ติดไฟต่อเลยไฟนี่ติดเพดานก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองติดดูว่าถ้าติดตามมุมนิดๆหน่อยๆจะถึงไหมเอาเป็นมุมตรงนี้แล้วกันลองดู เปิดโอ้สว่างอยู่ สว่างสว่างสว่าง ติดตรงล็อกของไอ้นี่เลย foundation มันเลยมันจะได้ดูสวยเดี๋ยวลองติดสี่ดวงนะครับว่าสว่างขนาดไหน อ่าตรงนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ ถ้าไม่ถึงเราต้องลง generator ไปอีกสองเครื่อง generator เมื่อกี้กูเอามาอีกเครื่องเครื่องเดียวเหรอ generator เอามาอีก สามเครื่องอ่ามุมละเครื่องไปเลยไม่ต้องเสียเวลาอยู่ โอเคลงไปก่อนเดี๋ยวเซตของก่อนแป๊บ เอา element ใส่ เปิดแล้วก็เพิ่ม area นะครับให้ใหญ่ๆ radius option เอาละ แค่สองเครื่องก็น่าจะทั่วแล้วนะ อ่าลองดูลองดูก่อนว่าจะทั่วหรือเปล่าถ้าไม่ทั่วเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลัง ทั่วไหมทั่วเออสองเครื่องนี่ทั่วเลยนี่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 มันไม่ถึงแค่มุมนั้นอย่างเดียวไง ความสว่างถามว่าได้ไหมมันยังไม่ได้เพราะว่าตรงกลางนี้ มันต้องมีอีกเยอะๆนะครับเพื่อให้มันสว่าง ลงตรงกลางไปด้วย เปิดโอเค เป็นไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูจากข้างล่างนะว่าบ้านเราสว่างประมาณไหน ถ้าประมาณนี้ยังไม่เพียงพอครับจริงๆมันต้องติด เป็นระยะเลยอ่ะ ผมว่ามุมละห้าดวงน่าจะกำลังเหมาะนะครับโอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้ผมทำการติดไฟไปหมดแล้วนะครับไฟประมาณนี้น่าจะสวยแล้วก็อลังการเลยทีเดียวอ่าเดี๋ยวลองเอาหุ่นเมกเข้าดูดิเข้าไปได้หรือเปล่าเมื่อกี้ลองเช็คเซิร์ฟเวอร์แล้วยังไม่มีใครเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ผมทีนะครับน่าจะเข้ากันไม่ได้เพราะว่ามันมี mod เยอะเว้ย mod เยอะอาจจะเข้ายากนิดนึงหุ่นยนต์กูเข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยหุ่นยนต์เข้าไม่ได้เหรอ บ้านหลังเล็กไปหรือเปล่าอุ้ยเข้าได้ <laughs> เข้าได้ทุกคน สุดยอดอือพอดีเลยนี่นี่แจ๋วเดี๋ยวเราต้องไปปิดไอ radius ตัวนี้ก่อนเว้ยมันโชว์เกะกะมากนะครับมันสามารถตั้งได้ว่าจะโชว์หรือจะ hide อ่านี่ปิดไปไม่ต้องโชว์โว้ นี่มันทำให้แบบว่าดูเท่เลยนะ มันเหมือนกับว่าโรงเก็บหุ่นยักษ์เลยอะที่เก็บได้ประมาณกี่ตัววะเนี่ย ถ้าเรายืนเรียงดีๆ น่าจะได้ฝั่งละห้าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองถอยมาดูดิ ได้ไหม ไม่ถึงว่ะ น่าจะได้ชุดละสามตัวนะ ถ้าเก็บหุ่น โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองบินดูแม่ว่ามีอะไรบ้างในเซิร์ฟเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดู ต้องไปเอานกก่อน ตอนนี้คนยังไม่มาเพราะว่าต้องใช้ mod นะครับ หลายตัว แนะนำว่าก่อนจะเข้าเซิร์ฟผมอะไปโหลด Primal Fear มาก่อน มี Primal Fear แล้วก็ Anunnaki นะครับ เวอร์ชันแรกเลย แล้วก็มี Primal Fear Extension นะ ประมาณนี้ ที่เป็นตัว ดี แอล ซี นี่ตัวนี้มาปั่นหาอะไรกินวะเนี่ย อันนี้สายพันธุ์มาลินปะ ลองปั่นดูดิ อ่า เป็นมาลิน โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ไดโนเสาร์ mod มันก็เริ่มจะเกิดเกิดกันแล้วนะ นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เซิร์ฟเสถียรดีลื่นไหล เดี๋ยวลอง speed ดูดิ ถ้าเรา speed ไวๆ อ่ะผมอัพไปแล้ว สี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นไงบ้าง เออ ไม่ต้องใช้คอซูมก็บินไวได้ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ เออ เสถียรดีเซิร์ฟเรา โอเค ใช้ได้ ไม่มีกระตุก ไม่มี lag เดี๋ยวลองอันนี้ ลองอันนี้ ปั๊มเข้าไป อุ้ย เอาอยู่ เปิดสุดนะเนี่ยนะครับ มันมีตัวเทพบ้างไหม ตัวเทพ ตัวเทพเทพโหดๆยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเจอตัวนี้ <laughs> ไททัน ไททันลงมาจากฟากฟ้า เอาใครอยากได้มาจับกันเอา นะครับผม ไม่ต้องห่วง ผมไม่มี limit สำหรับตัวเทพเทพเกิดได้มากกว่า สองสาม ตัว แล้วแต่ลมกู เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากจะตีกันมันเสกไททันมาให้ไปจับกันนะ สามสี่ ตัวก็ได้ ไม่ว่ากัน มีระบบให้อาหารด้วย ไม่มีวันตายนะครับ ถ้าเป็นใน Official Server นี่มันจะมีเวลาอยู่ เพราะว่าค่าหิวมันจะลดเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่กินอาหารนะพวกนี้ ถ้าเป็นของ Official ผมยังไม่เจอตัวที่แบบโหดอลังการแบบสุดๆสักทีหนึ่งเว้ย แสดงว่าพวกสัตว์พวกนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการแบบว่าเคลียร์เซิร์ฟเว้ย อ่ะผมเคลียร์เซิร์ฟให้เลยดีกว่า เผื่อใครมาเล่นนะครับ จะได้เจอตัวเทพๆ อ่ะ ชีตแล้วก็ destroy นะครับ destroy y dino อ่า เดี๋ยวเราจะไว้ไดโนรอบนึง โอเค ตอนนี้นะครับ ไดโนโดนไว้หรือยัง เอายังไม่โดนเหรอ เดี๋ยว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  ชีต destroy y dino อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ตก พิมพ์ตก ว่าแล้วทำไมมันไม่ตายกัน พิมพ์ผิดไปนิดนึง ปรับเข้าไป หายแล้วนะครับ เรียบร้อย อ่า โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์นะครับ วันนี้จะเปิดทั้งวัน แต่ว่าพี่ไม่ได้เล่นหรอก ใครจะไปถล่มบ้านพี่ก็ไปนะครับ ถ้าคิดว่าถล่มเข้าก็ถล่มไปเลย ไม่ว่ากัน ไม่เอาคืนด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะ เซิร์ฟชื่อบอลเกมเมอร์นะครับ ออยู่ที่ unofficial server นะครับ ใครเคยเล่นก็น่าจะรู้วิธีเข้านะครับผม ส่วน ไอ พี ก็ไม่ต้องใช้เพราะว่ามันมีแค่ สิบหก คนที่จะเข้าเล่นได้ เดี๋ยวกูไปแจกเยอะแล้วกูเข้าไม่ได้ <laughs> ถ้ากูเข้าเองไม่ได้กูก็เล่นลำบากนะ เอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับ สวัสดีครับ